เอาไปที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันสักนิดนะครับ นี่ท่านก็ออกมา <coughs> รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 นี่ต้องยอมรับว่าเราประมาทกันไม่ได้นะ ถ้าไปในที่ชุมชนหรือว่าในที่คนมากๆ นี่ เรื่องของหน้ากากอนามัยนี่ก็ยังต้องใช้กันต่อนะครับ บอกเรื่องของการติดเชื้อนะครับ เฉลี่ยตอนนี้เนี่ยวันละ 60 ถึง 70 คนนะครับ การจัดการเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวภายใต้มาตรการของกรมควบคุมโรค ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกจะผ่านด่านระหว่างประเทศนะครับ มีความเพียงพอต่อการคัดกรองนะครับ มาตรการโควิด-19 ก็ต้องเข้มข้นขึ้นแน่นอนนะครับ พอนักท่องเที่ยวมา สาธารณสุขเองเราก็ต้องเข้มข้นมากแล้วครับ บอกเรียง เพราะฉะนั้นท่านบอกเชิญชวนและเชิญชวนให้เราเนี่ยพาผู้สูงอายุในบ้านเนี่ยไปฉีดวัคซีนนะครับ ฉีดเพื่ออะไร เพื่อเพิ่มเกราะป้องกัน ช่วยลดอาการเจ็บป่วยนะครับ รุนแรงหรือเสียชีวิต ถ้าได้รับเชื้อโควิด-19 และมาตรการส่วนบุคคลนี่ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยป้องกันในเรื่องของโควิดได้ดี นั่นก็คือใส่หน้ากาก เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือ